เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งกับ PREBEL ในเกม Kamen Rider Battride War Genesis นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับ มนุษย์ผู้ซึ่งมีเมล็ดพันธุ์แห่งแสงสว่างอยู่ในตัวนะครับ Kamen Rider Agito นั่นเอง นะ อันนี้ก็จะเป็น stage ที่อิงจาก ซีรีส์ตอนแรกเนาะที่เป็นฉากเปิดตัวอากิโตะนะครับ ซึ่งเอาจริงส่วนตัวผมโคตรชอบเลย มันเท่ดีมันดูไม่มีอะไรนะแบบ เข็มขัดส่องแสงสว่างมาอย่างเดียวอะ แล้วแบบก็ไม่เห็นนะว่าแบบเป็นใครเพราะ มันอยู่ในเงามืด สิ่งเดียวที่เห็นคือแสงสว่างจากเข็มขัด แค่นั้นเลย แต่โคตรเท่ แล้วพอเดินมารถก็ระเบิดตุ้ม <laughs> ดูไม่มีอะไรแต่มันเท่มาก เอาจริงผมให้ เป็นฉากเปิดตัวที่มันเท่กว่าของคูกาอีก จากใจคนที่ชอบคูกานะ เท่จริงนะครับยอมรับเลย <laughs> อู้ ต่อยไม่โดนเอาใหม่ ไรเดอร์กิ๊ก โอเค เรารอเคาน์เตอร์สวนอะไรวะสวยๆ ไรเดอร์โอ้โห กลางอากาศ เฮ้ย วันนี้เปิดดี อ่ะ โอเค stage เมื่อกี้มันจบแล้วครับผมข้ามมาเลยมันจะได้ไม่เสียเวลา นะ โอเค ในเมื่อคลิปนี้มันเป็นคลิปของอากิโตะเนาะผมจะ เกริ่นเท้าความเป็นมาของ อากิโตะสักหน่อยก็แล้วกัน นะครับก็ ก่อนหน้าที่จะมีอากิโตะถือกำเนิดขึ้นนะครับ ก็ มีเด็ก2คนเนาะเป็นฝาแฝดกันนะครับซึ่ง ทุกคนน่าจะรู้นะว่าผมกำลังพูดถึงใคร นะ ใช่ครับผมกำลังพูดถึงOverlord แห่งความมืดและแสงสว่างนั่นเอง นะครับ ทั้งสองคนนะครับก็ ร่วมกันสร้างสรรค์บันดาลโลกใบหนึ่งขึ้นมานะครับ ทุกอย่างก็ดูปกติดีนะครับจนถึง จุดหนึ่งที่เกิดความขัดแย้งกันนะครับ ทำให้เกิดสงครามอะไรใดๆต่างๆขึ้นมานะครับ ทั้งสองคนนะครับก็ ขัดแย้งกันนะครับ เพราะว่า ต่างขัดแย้งกัน นะ ต่างฝ่ายต่างที่จะ ปกครองโลกใบนี้เนาะ ซึ่งแน่นอนครับว่าสงครามครั้งนั้นก็ เป็น Overlord ของฝั่ง ความมืดนะครับที่เอาชนะไปได้ แต่ว่าก่อนที่Overlord แห่งแสงสว่างนะครับเขาจะ สู่ขิตในวันที่ดือไป ก่อนจะไปหวันนะก่อนไปหวัน เขาก็ได้ใช้พลังของตัวเองที่มี นะครับ โยนเข้าไปในโลกของมนุษย์ นะครับ ซึ่งนั่นแหละมันคือ ซีดแห่งอากิโตะนั่นเองมันคือเมล็ดพันธุ์แห่งอากิโตะนะครับที่ เติบโตในร่างกายของมนุษย์เนาะ นั่นแหละหลังจากนั้นก็ ผมไม่รู้ว่า เนื้อหาในส่วนนี้มันยิงจากซีรีส์หรือเปล่านะ แต่ก็นั่นแหละฮะ ในซีรีส์เราก็จะได้เห็น monster ในเรื่องเนาะที่ เหล่ามนุษย์นะครับเรียกว่าอันโนนนั่นเองครับซึ่งจริงๆมันไม่ได้ ชื่อว่าอันโนนนะ มันมีชื่อว่า ลอร์ดนั่นเองนะครับ ลอร์ดคือเป็น จะนิยามว่ายังไงดีคือเหมือนเป็นเสี้ยว หรืออะไรใดๆต่างๆก็ตามแต่นะไม่รู้จะนิยามว่าอะไรจริงๆ คือมันคือสิ่งที่กำเนิดขึ้นจากOverlord แห่งแสงสว่างไม่ใช่แสงสว่าง Overlord แห่งความมืดเนาะ ซึ่งหน้าที่ของพวกมันนะครับคือการ กำจัดมนุษย์ที่มีเมล็ดพันธุ์ แห่งแสงสว่างในตัว หรือว่า seed แห่งอากิโตะนั่นเอง นะครับ นั่นแหละพวกหลอดมันก็ดีอยู่นะคือ <laughs> อย่างน้อยมันก็ ไม่ฆ่าใครมั่วซั่ว มนุษย์คนอื่นก็ไม่ได้ไปยุ่งนะส่วนมากก็จะเก็บแค่เนี่ย ใครที่ มีซีดก็ นั่นแหละฮะจัดการไป มนุษย์คนอื่นก็จะไม่ยุ่ง นั่นแหละฮะคร่าวๆก็ประมาณนี้ อุ๊ยโอเค Trinity ถ้าเนื้อหาส่วนไหนมัน ผิดพลาดหรืออะไรใดๆก็ ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้ดูนานมากแล้วอากิโตะเนี่ย ว่าจะไปดูอยู่ เห็น ช่อง Dex Club เขา ลงนี่ใช่ไหมล่าสุด อาจจะรอดูเขาฉายจบก่อนนะค่อยไปดูทีเดียวนะ ขี้เกียจตามแบบว่า รายอาทิตย์รายวันอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันค้าง เฮ้ยเอ้าเฮ้ยถีบไม่โดน รู้กันแค่นี้นะ อย่าบอกใครนะ โอเคมันมีเกราะแล้วต่อยให้มันแตกก่อนนะโอ้ damage ไม่เข้าหรอเมื่อกี้ แต่มันเป็นสีฟ้าอยู่ ทำไม จุดโอเคเอ้ยรอบนี้แตก เอาละ เฮ้ยเฮ้ยพร้อมกัน เอ้ยไม่ได้คาดหวังว่ามันจะลงเปขนาดนี้นะ ได้คลิปลงช็อตแล้ว <laughs> โอเคเรามาลุยกันต่อ ด่าน3เราจะ เก็บแรงค์ S กันนะครับ ไป เจอกับ G3 นะ คนสวมใส่ชุดก็คือนั่นแหละฮะฮิคาวะมาโคโตะเนาะ เป็นตัวละครที่แบบ โดนโชอิจิที่เป็นพระเอกของเรื่องว่าแทบจะตลอด โดนด่าว่าไร้น้ำยา <laughs> แบบโชอิจินี่คือเป็นพระเอกไรเดอร์ที่แบบ หน้าตามันยิ้มแย้มนะแต่คำพูดมันตรงกันข้ามกับ หน้ามึงเลยอะ หน้าตายิ้มแย้มแต่ปากหมามาก คุณฮิคาวะนี่ไร้น้ำยาจังเลยนะครับ ว่าไป คิดดูนะถ้าสมมติ ประชาชนตาดำๆบ้านเราไปว่าตำรวจแบบนั้น มันจะเป็นยังไง นี่ผม อู้ตายเลยเหรอ แรงอยู่นะเนี่ย Shining โหเราดูท่าวิ่งซอยขาแบบเมื่อยแทนแล้ว Shining อู้ ฟัน คอมโบมันนะเนี่ยที่ Shining เนี่ย ทำเล่นไป ฮึด โอเค โคตรเท่เฮ้ยโห หลบ ได้เลยเอาใหม่ โอ้โห โอเค เอาเรื่อง ไม่โดนฮิตเลย เนี่ยล่ะ <laughs> มันต้อง S ปะมันต้อง S แล้วปะ เราไม่โดนเลยเลยครับนี่ไง เอาเรื่อง มันจะมีเกรดอื่นได้ยังไงล่ะ ไปลุยกันต่อครับแถมอันนี้แถม เดี๋ยวคลิปมันสั้นเกิน นะผมไม่อยากให้คลิปมันสั้นกว่า15นาที นะถ้าเกินอ่ะเกินไม่เป็นไร แต่ถ้าขาดนี้ไม่ได้ ถ้าน้อยกว่านั้นนี่คือเป็นปัญหานะครับมาตรฐาน มันคือมาตรฐานที่ผมตั้งใจจะตั้งไว้นะครับ โอเค โอ้โหโห กว่าจะตีมันโดด โดดไปโดดมา อุ้ย ทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้ดูไม่ทันคูกะเขาทำอะไรเมื่อกี้ โอ้เมื่อกี้ดูไม่ทันแต่เมื่อกี้กูเห็นนะวิ่งติดกำแพงอ่ะวิ่งติด <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปจัดการในพวก Riot Trooper แบบน่ารำคาญมาก โห แล้วเลือดลดอย่างเยอะรอบเนี้ย ไม่ต้องเอาละ S อะสรุป บอกตรงเลยไม่เอาละ S เอาให้ผ่านพอ นะ เล่นเอาขำๆไหมฮะถอดสมอง โอ้เตะกูกระเด็นเลยเว้ย ทำไม โอเคอันนี้ร่างสีน้ำเงินจะเป็นร่างStorm นะครับ Storm Form แล้วก็เป็นร่างที่ใช้กระบองนะครับแล้วก็ จะเป็นจุดเด่นก็จะเป็นการใช้พลัง จาก พายุนะ ธาตุลม นะ ฟอร์มหลักก็จะมี3ฟอร์มนะมี Ground Form ซึ่งเป็นสีทองที่เห็นไปเมื่อกี้ นะครับสีดำทองนะแล้วก็ Flame ซึ่งก็นั่นแหละครับเป็น ร่างที่ใช้ดาบเนาะ แล้วพลังก็จะเป็น พลังธาตุไฟ นะครับเพลิง ตามชื่อร่าง ไอ้เมื่อกี้ก็จะเป็น Trinity นะก็เป็น เป็นการ เขาเรียกว่าใช้พลังของ3ร่างเข้าด้วยกัน Ground Flame Storm นะ เฮ้ยก็ยิงจังเลยเฮ้ย มาตีโดนยากซะด้วยนะ ไอ้ Riot Trooper เมื่อกี้ที่มันนั่งขับรถมันตียากด้วย เอ๊ะไอ้ monster ตัวนี้มาจากเรื่องอะไรวะ ไม่เคยเห็นหน้ามันเลยนะ ไม่คุ้นเลยอะ ใครรู้รบกวน นะครับ รบกวนบอกทีมคาใจ นะโอเคกลับ โอ้โห เพิ่งเปลี่ยนร่างใจเย็นๆมันชาร์จต่อยโอเคโอ้ โดนทีเดียว แต่แรงอยู่แต่แรงอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ อย่า เราหลบนะแต่คูกาแม่งโดนยับเลย โอเค นิดเดียวนิดเดียวโอเค เฮ้ยถึงบ่วะ โอเค ฮิตแรกไม่โดนแต่โดนฮิต2ก็ใช้ได้ โอเคกลับเป็น Storm นะครับ นั่นตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ คาใจ แต่ผมมั่นใจว่าไม่น่าใช่แบบ monster กีกี้ในยุค เฮเซแน่ๆ ไม่คุ้นเลยอะ โอเคเรามาเจอกับ อุนตากุบาเซบานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น last boss ในเรื่องคูกะเนาะ โอเค เราจะไม่พูดอะไรเยอะเราเน้น gameplay อ่ะใครจะเข้าก็เข้าอ่ะตรงนี้กูไม่เข้าแล้ว <laughs> พี่ไม่เข้าอ่ะน้อง น้องจะเข้าไหมล่ะ โอเคอ่ะลุมกระทืบ <laughs> สีแดงแรง2เท่า อันนี้2แดงเลยนะ กดมั่ว กดโดดไม่รู้อะไรเป็นปุ่มอะไรกลัวโดนระเบิดเมื่อกี้ สวนด้วย Trinity โอเค เฮ้ยต่อยไม่โดนโอเค มันแย่งกันต่อยโอเคมา หลอดเต็มแล้วเรามาเตรียม double finisher กัน เราจะมาปิดคลิปสวยๆกันนะครับ โอเคต่อยไปก่อนนะครับรอหลอดมันใกล้หมดค่อยเปลี่ยนอ่ะโอเคได้เวลาเฮ้ยจบ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย โอเคดึงกลับมา จุ๊บ โคตรเท่ เอาจริงสิ่งนี้คือเป็นอะไรที่ผมอยากเห็นมากเลยนะ หมายถึงแบบอยากเห็นจริงๆไม่ใช่ในเกมอะ การที่แบบ นักรบแห่งแสงสว่างและความมืดมาไรเดอร์คิกด้วยกันเป็นอะไรที่โคตรเท่ นะ แต่แค่ในเกมเราก็ฟินแล้ว โอ้โห มึงเล่นกูซะบีเลย มึงเล่นกูซะบีเลย